เราก็เป็นเรา ในแบบ ของเรา ก็แล้วแต่เขา จะเลือกมอง หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกู จุกกู อย่างมี ความสุข สวยๆงามๆยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า จัดไปได้เลยสองร้อยบาท รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยสวยงามงามเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับออกเนื้อสำริดเลยครับ เนื้อขันลงหินเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยไหมจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่หกก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านข้างมีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ เนื้อแน่นแน่น นวลนวลเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ มีคราบสีผึ้งด้วยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ สวยงามอย่างนี้ครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นๆ เก่าเก่าแห้งๆเลยครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ ปิๆเลยครับด้านหลัง เก่าตามกาลเวลาครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ แน่นๆเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เนื้อโลหะ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ นวลนวลเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ น่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ ก็บูชาได้ครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนื้อมันมันเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อสำริดครับ มันๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ พระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยทุกมุมสวยทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ นวลนวลเลยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อมันๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วครับ วัดเครือวันครับ ลักเก่าๆมันๆเลยครับ ปิดตาหูกระต่ายครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อมันๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตา หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รักหนาๆเลยครับ ล่อนๆเลยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับหล่อ handsome เลยครับ หล่อ perfect เลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ เนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่สามสิบครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับสองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์นี้สวยครับ รายการที่สามสิบสองครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทจัดไปได้เลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ หล่อโบราณวัดห้วยเขนครับ ใต้ฐานตัวอุครับ ปั๊มตัวอุครับ อักขระเลขยันต์ครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ ใต้ฐานเลขหนึ่งครับ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งครับ ปิดตาครับสวยๆเลยครับ เนื้อโลหะ พุทธศิลป์งดงามครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ สวยๆงามๆเลยครับ เนื้อโลหะรายการที่สามสิบแปดครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ องค์นี้สวยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นเหรียญหยดน้ำหล่อโบราณครับ ด้านหลังตัวมิครับ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆมันๆเลยครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระมเหสวนครับ หล่อโบราณครับเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อออกชินเงินเลยครับ พระมเหสวนมหาอุดครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระกิ่งครับหล่อโบราณครับด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อออกเนื้อนวะโลหะเลยครับดำดำมันมันเลยครับ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อสำริดครับ สวยๆเก่าๆเลยครับปิดตาเก่าครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ สวยคักคักครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สภาพใช้ครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญจอบใหญ่ครับ เนื้อสำริดเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณเก่าครับเนื้อสำริดครับเนื้อเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่สี่สิบเก้าครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ สภาพใช้ศึกครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างยาวนานครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ แต่อย่าเข้าไปหาครับ มีสององค์ครับ สวยสวยสภาพใช้ครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ ลึกลับน่าค้นหาครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ พิเศษสวยๆยาวๆ ไปเลยครับ สวยๆจวดจวดยาวๆไปเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ โดนใจครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ พระล่วงหลังลางปืนครับ เนื้อชินตะกั่วครับ มีสององค์ครับ รายการที่สองครับ สวยสวยงามงามยามเย็นเย็นเลยครับ พระล่วงหลังลางปืนครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สามครับ เป็นพระมเหสวนครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ออกชินเงินครับ พิมพ์สองหน้าครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สี่ครับ เป็นพระมเหสวนครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวยสวยโดนโดนใจเลยครับ เก่าเก่าเลยครับ เก่าเก่าครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เก่าไม่เก่าครับ เก่าไม่เก่าแตกลายงาเลยครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่เลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ กรอบเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับท้ายสุดครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับสองร้อยบาททุกองค์ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ สองร้อยบาทครับผ่านตลอดสายครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ